ผมคงผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลคงต้องเริ่มต้นด้วยการใช้สิทธิพาดพิงก่อนครับ ใช้สิทธิพาดพิงไปยังคุณนิมิตนะครับผมต้อง
เหมือนในสภา
มีความเชื่อจนสามารถที่จะเสียภาษีให้เพราะว่าเราเชื่อใจรัฐบาลก็มาจากการเรียนรู้จากพี่ทวีคนที่บอกว่ารัฐสวัสดิการกับประชานิยมไม่เหมือนกันมีเหตุผลทั้งหมดห้าข้อก็คือมาจากอาจารย์เดชรัตน์เพราะฉะนั้นคนที่ต้องเป็นฝากเนื้อฝากตัวคงจะเป็นผมซะมากกว่าและที่สำคัญที่สุดก็คือการฝากเนื้อฝากตัวกับเครือข่ายภาคประชาชนเพจ Pension for All ที่ติดตามมาแล้วก็เป็นคนที่แก้ข่าว ไอ โอ ของพรรคก้าวไกลเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีบุญคุณกับผมขนาดนี้แล้ววันนี้ผมไม่มาพูดด้วยตัวเองก็คงจะเป็นไปไม่ได้ครับคงจะเป็นที่จะต้องมาในวันนี้ก็คงต้องพูดต่อเนื่องจากสิ่งที่ผมได้ยินในวันนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเพียงดาวหรือคุณชนินที่คุณเพียงดาวพูดถึงช่วงชีวิตคนอย่างผมเป๊ะเลยคนที่อายุประมาณสี่สิบเนี่ยมันเหมือนเป็นแฮมในแซนด์วิช เพราะว่าผมก็ต้องแบกรับคุณพ่อคุณแม่ผมแล้วผมก็ต้องแบกรับลูกสาวของผมไปในตัวมันเป็นเรื่องที่ความกดดันของของช่วงวัยของคนที่เห็นได้อย่างชัดเจนคุณชนินพูดถึงเรื่องพลวัตของรัฐสวัสดิการหลายๆคนเวลาเราพูดเรื่องรัฐสวัสดิการเราพูดถึงในเรื่องของรายจ่ายแต่เราไม่ได้ไปพูดถึงว่าผลที่เราจะได้รับจากการทำรัฐสวัสดิการความคิดสร้างสรรค์ที่จะเกิดขึ้นจากความมั่นคงที่มี multiplier หรือความทวีคูณของเศรษฐกิจที่ได้กลับมาทำให้ จี ดี พี เราสูงขึ้นเรื่อยๆทำให้เรามีงบประมาณตรงนี้คนไม่ค่อยชอบพูดตรงนี้เป็นมายาคติที่ไม่ได้มีการพูดถึงนะครับ ผมถ้าทบทวนกลับไปนะครับผมเป็น ได้เป็น หัวหน้าพรรคการเมือง ในช่วงที่ สวัสดิการสังคมถูกท้าทายมากที่สุด ผมขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคตอนที่เขายุบพรรคอดีตพรรคอนาคตใหม่ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม เป็นช่วงที่ภัยโควิดเข้ากระแทกประเทศไทยอย่างไม่ปราณีเคสแรกวันที่ สิบสอง มกราคมนะครับวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ทอทออกมาตรการช่วยเหลือ King Power นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ วันที่ผมขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเป็นวันที่รัฐบาลอนุมัติเงินเราไม่ทิ้งกัน สามล้านคน ทั้งหมดทั้งปวงในช่วงที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยมันเป็นช่วงที่ความเป็นความท้าทายที่สุดของประเทศไทยก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่แยกให้เห็นว่าความคิดของรัฐบาลที่คิดในเรื่องการดูแลประชาชนเนี่ยมโนทัศน์ในการปกครองเนี่ย ความเป็นสังคมสงเคราะห์ กับความเอื้ออาทรความเป็นประชานิยม กับความเป็นรัฐสวัสดิการเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนงานแรกๆของผมในฐานะหัวหน้าพรรคคือการไปงานศพ คือการไปงานศพประชาชนอายุสิบเก้าขวบที่อัดอั้นตันใจ จากความเหลื่อมล้ำความไม่เป็นธรรม การที่ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นด้ายของคนอายุสิบเก้าขวบที่เป็นแม่คนที่หาเงินซื้อนมให้ลูกไม่ได้แล้วว่าลูกผู้นำของประเทศ ก่อนที่จะเสียชีวิต ผมเป็นหัวหน้าพรรคในช่วงที่ประเทศไทยมีประชาชนต้องไปกรอกยาฆ่าแมลง หน้ากระทรวงการคลัง ผมเป็นหัวหน้าพรรคในช่วงที่ผมเดินทางไปแค่พญาไทราชเทวีเนี่ยมีคนที่บ่นว่าอยากจะผูกคอตายเดี๋ยวนี้เพราะหาซื้อนมให้ลูกไม่ได้ เป็นพ่อคนถึงจะประหยัดยังไงค่านมลูกก็สองสามพันบาทต่อเดือนค่าผ้าอ้อมยังไงก็จะสองพันสามพันต่อบาทต่อเดือนสำหรับสวัสดิการเด็กเล็กได้หกร้อยบาท มันไม่สามารถที่จะอยู่ได้มันเป็นวันที่ผมได้เห็นพวกเขาเวลาลงพื้นที่กับ เขตราชเทวีนี่ไม่มีสสพรรคก้าวไกลด้วยนะ คือผมก็ต้องลงไปแล้วก็ให้เห็นผมก็ได้เห็นว่าความ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่าง อย่างของสามรุ่นของรุ่นตารุ่นยายรุ่นปู่รุ่นคนทำงานวัยแรงงานอย่างผมรุ่นลูกที่โดนล็อกด้วยโควิด คือการอยู่พร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตาของสามเจเนอเรชันอย่างไม่เต็มใจมันทำให้ผม รู้สึกได้ถึงความสำคัญของของคำว่ารัฐสวัสดิการรัฐสวัสดิการก็คือมโนทัศน์ทางการปกครองว่ารัฐมีหน้าที่บริหารจัดเก็บภาษี ในสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือรายได้พี่นิมิตเป็นคนพูดครับบอกว่าเกิดมาก็มีรายจ่าย เชื่ออย่างว่าผมศึกษามาที่คำพูดนี้เป็นคำพูดของพี่บอกว่าเราเกิดมาก็มีรายจ่ายเพราะฉะนั้นรัฐสวัสดิการส่วนหนึ่งก็คือการที่รัฐบริหารจัดการทรัพยากรของประเทศให้ประชาชนมีรายได้อย่างทั่วหน้าอย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และไม่ต้องพิสูจน์ความจน อีกด้านหนึ่งก็คือการให้บริการทางสาธารณะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาธารณสุขนี่คือนิยามของเขาว่าสวัสดิการ อาจารย์เดชรัตน์บอกว่ารัฐสวัสดิการกับประชานิยมต่างกันประชานิประชานิยมคือการที่คุณหาเสียงแล้วคุณไม่ต้องทำ แล้วไม่มีความยั่งยืนไม่ต้องคิดว่าต่อไปอีกยี่สิบปีข้างหน้า หน้าตามันจะเป็นยังไงกับเรื่องอย่างนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีสองแค่สองประเด็นสั้นๆตอบโจทย์แล้วก็ยิงไปที่ช้างที่อยู่ในห้องนี้เลย สำหรับกลุ่ม Pension for All ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการวัยชราเรื่องเกี่ยวกับบำนาญ ถามว่าเป็นไปได้ทางการคลังหรือไม่วันนี้ผมมาตอบ ให้ทุกท่านได้ได้ฟังว่าถ้าเราใช้ตรรกะใช้วิทยาศาสตร์ เป็นไปได้ครับ บำนาญแห่งชาติ สามพัน บาททั่วหน้า มีความเป็นไปได้ทางการคลัง และไม่ทำให้วินัยการคลังของ ชาติเสียของการคลังเสียอันนี้คือคำตอบแรกที่ผมต้องพิสูจน์ให้ทุกท่านฟังต่อหลังจากที่พูดถึงอันที่สองเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าผมเป็นผู้แทนของราษฎรไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการสำหรับวัยชราสำหรับสวัสดิการสำหรับคนทำงานสวัสดิการสำหรับ วัยเรียนสวัสดิการสำหรับเด็กแรกเกิดก็เป็นสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงให้ครบทั้งสองด้านเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นส่วนที่สองที่จะมาพูดถึงในวันนี้เพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีกห้านาทีผมจะพิสูจน์ให้ทุกท่านเห็นว่าเป็นไปได้ทางการคลังพรบ บำนาญแห่งชาติเป็นไปได้ทางการคลัง อันนี้คือตัวเลขที่ที่ อาจารย์เดชรัตน์ได้พูดมาแล้วนะครับว่านโยบายปัจจุบันเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดที่หกร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทแปดร้อยบาทเก้าร้อยบาทเนี่ยเป็นการลงทุนกับประชาชนในวัยชราที่น้อยเกินไป สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ขนาดรวมของข้าราชการแล้วนะครับถ้าไม่รวมของข้าราชการเนี่ยคือแค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของมวลรวมของประเทศที่เขาให้ความใส่ใจอะ ที่เขาให้ความใส่ใจกับกับวัยชราที่ต่อสู้กับชีวิตมาจนกว่าจะถึงวัยอายุหกสิบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พรบ บำนาญแห่งชาติเสนอก็คือ ไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจนของสภาพัฒน์ก็คือ สามพัน บาทซึ่งตรงนี้เราต้องยอมรับ กันซึ่งซึ่งหน้า มองหน้ากับคนที่ไม่เห็นด้วยอย่างตรงใช่มันต้องใช้งบประมาณเพิ่มขึ้น สี่แสนล้านจนถึงเจ็ดแสนล้านจนถึงเก้าแสนล้านเมื่อมองเข้าไปถึงยี่สิบปีที่หน้าเพราะว่าบำนาญนี่ไม่ใช่เรื่องของประชานิยมไม่ใช่เรื่องเอื้ออาทรมันคือสิทธิของผู้ของของคนวัยชราเพราะฉะนั้นเวลาคนที่เป็นนักการเมืองอย่างเราคิดมันต้องคิดว่ามันต้องไปได้ยั่งยืนไม่ใช่ว่าเปลี่ยนรัฐบาลปุ๊บแล้วแล้วสิทธิ์แล้วก็เรื่องพวกนี้เลิกไปเพราะฉะนั้นผมถึงได้คิดล่วงหน้าไปถึงยี่สิบปีให้เห็นภาพกันชัดๆว่ามันยังเป็นไปได้อยู่หรือไม่นะครับเฉลี่ยแล้วต้องมีงบประมาณเพิ่มขึ้นห้าแสนล้านบาทถามว่าทำไมมันต้องเพิ่มขึ้นก็เพราะว่าเราอยู่ในสังคมสูงวัย ที่ประเทศไทยหลีกเลี่ยงไม่ได้ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยเป็นทางการเป็นครั้งแรก ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในห้าของประชากรไทยที่เราเดินไปโดย random จะเป็นผู้สูงอายุ ภายในปีภายใน ยี่สิบ ปีหนึ่งในสี่ครับหนึ่งในสี่ของประชากรไทยจะเป็นเป็นผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นจาก สิบสอง ล้านคนเมื่อกี้มีคนรับบำนาญอยู่ เก้า ล้านคนจะมี เก้าจุดหก ล้านคนมีสิทธิ์สูงขึ้นถึง ยี่สิบ ล้านคนภายใน ยี่สิบ ปีซึ่งงบประมาณปีแรกที่ สี่แสน กว่าเมื่อกี้ตรงกันของอาจารย์เดชรัตน์มีสิทธิ์ถ้าถ้าเราไม่ทำอะไรกับกับโครงสร้าง วัยของเราตอนนี้เนี่ยมีสิทธิ์งบประมาณที่ต้องใช้มีสิทธิ์เข้าไปถึง เก้าแสน ล้านคนโดยเฉลี่ย ห้าแสน ล้าน หกแสน ล้านมีความจำเป็นที่จะต้องหางบประมาณมาใช้ ซึ่งที่บอกว่าความเป็นไปได้ทางการคลัง วันนี้ เอามาเสนอว่าเป็นไปได้ถึงสองชุดไม่ได้แค่ชุดเดียวด้วยเป็นไปได้ขนาดนั้นชุดแรกที่ผมอ้างอิงก็คือ งานของพี่นิมิตเอกที่พูดเมื่อกี้ว่ามีอนุกรรมาธิการคิดเรื่องเกี่ยวกับการหารายได้อย่างชัดเจนเพราะว่าที่มาของเงินงบประมาณที่จะนำมาใช้ในงานจ่ายสวัสดิการนั้นมันต้องมีความชัดเจนไม่ใช่ฝันลอยๆมันจะเป็นไปได้จริงหรือไม่ก็คือกลุ่มนี้กลุ่ม A ทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาของผมเนี่ยนะครับบอกว่าแหล่งรายได้ที่อนุกรรมาธิการที่ สสกายของผมที่มาอยู่ตรงนี้ก็ดีที่สสมดปีกแรงงานของผมอยู่ก็ดีที่พี่นิมิตเป็นอนุอยู่ก็ดีบอกว่าแหล่งรายได้ที่ทำให้สวัสดิการเบี้ยคนเบี้ยบำนาญเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยมาจากแปดแห่งตามรูปอย่างนี้นะครับก็จะมีภาษีสรรพสามิตขายสลากภาษีเงินได้ปิโตรเลียมค่าภาคหลวงค่าภาคหลวงแร่ภาษี e-service ที่สามารถเก็บได้ถ้าเป็นสีเหลืองก็คือการเก็บภาษีใหม่ นะครับถ้าเป็นสีส้มก็คือการแบ่งจากภาษีเดิมถ้ารัฐบาลมีเจตจำนงอย่างที่พี่นิมิตได้พูดไว้อันนี้เป็นมโนทัศน์ชุดที่หนึ่งว่าบำนาญแห่งชาติ สามพัน บาทกับผู้สูงอายุทั่วหน้าโดยไม่ต้องพิสูจน์สิทธิความยากจนและมีคนดูแลเป็นไปได้เซตที่หนึ่งก็เซต A ส่วนเซต B ก็คือส่วนของพรรคผม ตั้งแต่สมัยเป็นอดีตอนาคตใหม่ เราพูดหลายครั้งว่าจะบริหารประเทศก็คือต้องเอาทหารออกไปก่อนนะ รวมถึงเรื่องสวัสดิการคุณเอาทหารออกไปก่อนนั่นก็คือสาเหตุที่เราเสนอพรบปฏิรูปทางทหารโดนปัดตกไปพรบแรงงานที่เสนอตอนช่วงที่เขาจะยุบพรรคผมก็เพิ่งโดนปัดตกไปแต่ถ้าเราเป็นรัฐบาลเรายังสามารถที่จะทำอย่างนี้ต่อได้จำกัดงบกลาโหมจาก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ให้เหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรารู้แล้วนี่ว่าความท้าทายใหม่ๆของโลกมันไม่ใช่ความท้าทายทางทหารต่อไปแล้วมันเป็นความท้าทายทางสิ่งแวดล้อมมันเป็นความท้าทายทางสาธารณสุขเพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นถ้าเราลดตรงนี้ได้จะได้งบประมาณก้อนหนึ่งที่เอามาทำให้ คนที่อยู่ในวัยชรามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมพึ่งพาตัวเองได้เก็บภาษีอัตราที่ดินเมื่อกี้มี มีคุณชนินพูดไปแล้วการเก็บภาษีหวยบนดินอันนี้มีการศึกษาของจุฬามาว่าจะได้งบภาษีมาเท่าไหร่เราเอามาใส่ให้อีกอันหนึ่งที่มีที่ที่ในช่วงที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเสนอในเรื่องของของเงินโควิดจำได้ไหมครับเงินโควิดหนึ่งล้านล้านยังไม่ได้ใช้เลยยังมีเหลือเยอะตรงนี้ก็จะสามารถที่จะเอามาใช้ได้ แล้วก็การปฏิรูปฐานภาษี ภาพออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับสรุป ถ้าเป็นในส่วนของ ศึกษา ของอนุกรรมาธิการของสภาถ้าทำตามที่ท่านเสนอทุกอย่าง ในปีแรก เราต้องเส้นสีส้มคืองบงบบำนาญแห่งชาติที่เราต้องใช้จากสี่แสนล้านไปจนถึงเก้าแสนล้านอย่างที่ผมพูดไปในตอนแรกนะครับเส้นสีน้ำเงินก็คือรายได้ของท่าน แล้วผมมาศึกษาเพิ่มเติมเพิ่ม จี ดี พี เข้าไปเพิ่มสัดส่วนโครงสร้างเศรษฐกิจเข้าไปเพิ่มพลวัตของรัฐสวัสดิการเข้าไปหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ ต้องยอมรับว่าเส้นสีน้ำเงินอยู่ใต้เส้นสีส้ม ยังมีความจำเป็นที่เราจะต้องหาแหล่งรายได้เพิ่มในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการเก็บภาษีใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปฐานภาษีไม่ว่าจะเป็นการกู้ ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้บำนาญแห่งชาติเป็นจริงได้ อันที่สองก็คือแนวเสนอของอดีตพรรคอนาคตใหม่ ในก้อนฝั่งเซตบี งบประมาณเส้นสีส้มเหมือนเดิมทุกอย่างถูกไหมครับอันนี้คือข้อเท็จจริงของประเทศไทยความท้าทายของประเทศไทยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เส้นน้ำเงินคือวิธีการบริหารจัดการคือวิธีการเรียงลำดับความสำคัญของงบประมาณ คือความคิดสร้างสรรค์ในการหางบประมาณมาเพื่อที่จะให้ประชาชนอยู่อย่างผาสุกได้ก็ยังมีแกลบอยู่ ส่วนแกลบเนี่ยที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็คือเราบอกว่าถ้าเกิดคุณกู้เงินมาแล้วแล้วคุณหาวิธีใช้เงินที่มันมีประสิทธิภาพไม่ได้อันนี้ก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้เลยทันทีในปีสองปีแรกที่เหลือก็ยังต้องหาเงินกู้อยู่อันนี้ก็เป็นความจริงที่เราจะต้องยอมรับ แต่ถ้าประชาชน กับพรรคการเมือง รวมพลังกันเมื่อไหร่กับความคิดของ ทางพี่นิมิตกับทางอนุกรรมาธิการที่ได้ไปคิดมาแปดแห่งกับทางผมอีกหกแห่งรวมกันเป็นสิบสามแห่ง ภาพที่ออกมาจะเป็นอย่างนี้ครับ แก๊ปไม่เหลือ มันคือความคิดสร้างสรรค์มันคือความเข้าใจ เศรษฐกิจใหม่ๆว่าตอนนี้เศรษฐกิจเป็นยังไง มันคือการเข้าใจถึงโครงสร้างเข้าโครงของเศรษฐกิจมันคือการเข้าใจว่าความท้าทายตอนนี้คืออะไรและใครควรที่จะเป็นคนที่ได้รับ priority ของการจัดสรรงบประมาณสามารถที่จะทำได้จริงๆเมื่อ มีถ้ามีเทคโนแครตมาบอกผมว่าทำอย่างนี้วินัยการคลังเสียผมทำออกมาให้ท่านให้เขาดูเลย ถ้าประชาชนกับพรรคการเมืองที่ช่วยกันคิดแล้วมารวมกันเนี่ย ภายในยี่สิบปี หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ win win ประชาชน win รัฐบาล win พรรคการเมือง win เศรษฐกิจไทย win สังคมไทย win ไปได้ เพราะฉะนั้นนี่คือการช่วงแรกที่ นำเอาสิ่งที่ประชาชนได้นำเสนอ มาต่อยอดแล้วก็ความคิดทางทางการเมืองมโนทัศน์ทางการเมืองมาต่อยอดเพื่อที่จะสรุป และพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ว่ารัฐสวัสดิรัฐสวัสดิการสำหรับวัยเกษียณ เป็นไปได้ทางการคลัง และไม่ทำให้การคลังของวินัยการคลังของประเทศเสียใช้เวลาไปสิบห้านาทีเป๊ะผมขอพอแค่นี้ครับ
ขอบคุณคุณพิธานะคะก็